สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมบ่าวต้อมทวีผลซาวด์ครับ มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดกบครับ โอ้ย เบ็ดปลา <laughs> เบ็ดปลาเด้อมื้อนี้พี่น้อง มาแก้มือ มาแก้มือ มื้อนั้นบ่หมานครับ มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ไปเบิ่งเลยครับ มื้อนี้เฮาสิใส่เหยื่อ เป็นเหยื่อเขียดนะครับ เหยื่อเขียดครับผม เขียดจะนาน้อยครับ ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับไม้เฮา ไม้ที่เดิม ลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับ สิหมานบ่ เหยื่อเขียดตะนาน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียดตะนาน้อยเฮา เป็นเหยื่อเขียดจะนาน้อยเด้อครับพี่น้อง เหยื่อเขียดจะนาน้อย เขียดเอียบ้านเฮา นี่ครับ เดี๋ยวก็ทำการใส่เบ็ดก่อนเนาะครับเนาะ มันสิค่ำเนาะครับเนาะ ฝนสิมาแล้ว ครับพี่น้องครับ มาลุ้นนำกันครับ ตอนยามรอบแรกครับ สิหมานบ่
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกอีก คือเก่า
ต่อไปครับ หลังนี้ โอ้ มีอีกอะ โอ้ย นอน ใส่เยอะครับ มานะครับ หนึ่งแต้มครับ ค่อน้อยครับ ค่อน้อยครับ ค่อน้อย หนึ่งแต้ม นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ปลดก่อนครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม ลุ้นกันครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ คันโกงเลยพี่น้อง คันโกงครับ คันโกงอยู่บ่น้อ คืออยู่ในป่าแท้ โอ้ย อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 ไปเนาะ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 นี่ แต้มที่สวยงามครับผม พี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อุ้ย หมานพี่น้อง หมาน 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 หมานครับ หมาน หมาน อู้ ใส่เลย แต้มสองครับ สรุป สำหรับรอบแรกครับ รอบค่ำ สองแต้มครับ สองแต้มครับ มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกพี่น้อง มื้ออื่นรอลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันตอนเช้าครับ สิหมานบ่ ตายพี่น้อง ตายครับ หนึ่งแต้ม โอ้ย หน่อยเท <laughs> เอา น้องเอ้ย ได้ลูกไปก่อน เดี๋ยวไปเอาแม่ข้างหน้า ต่อไปครับ สิหมานบ่ โอ้ ตายพี่น้อง ตายจน ตัวไหนเนาะนี่เนาะ ครับ ตายเนาะ โอ้ย ดูหันหมานเนาะ หมานแต่ตัวตายแท้เนาะ เนี่ย อีกแล้วพี่น้อง ตายอีกแล้วขึ้น โอ้ย อิหยังคือตายวะ หนึ่งแต้ม ตาย ครับผมพี่น้องครับ สรุปยอดตอนเช้า สี่แต้มครับ ตาย ตายเบิดทุกตัวครับ เมื่อคืนสอง รวมเป็นหกแต้ม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมนำไปเด้อครับเด้อ ช่องบ่าวต้อม ในยูทูบช่องบ่าวต้อมทวีผลซาวด์ครับ เพจบ่าวต้อมทวีผลซาวด์แฟนเพจครับ ฝนก็ตกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ